จัดการเงินเดือนพนักงานด้วย FlowAccount Payroll สำหรับมือใหม่ตั้งแต่ต้นจนทำเป็นเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้า Payroll แล้ว ก่อนอื่นให้ไปที่ตั้งค่ากันก่อนนะคะ เพื่อมาเลือกบัญชีเงินเดือนที่เราจะใช้จ่ายเงินเดือนพนักงานกันก่อนค่ะ ซึ่ง FlowAccount Payroll หากตั้งค่าบัญชีจ่ายเงินเดือนเป็นธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือธนาคารกรุงศรี จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์แบบนี้ออกไปอัปโหลดได้ในเว็บไซต์ของทั้ง สาม ธนาคารที่กล่าวมาเลยนะคะ สมมุติเราเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทยแบบธรรมดาแบบนี้ก็เลือกเลยค่ะ ส่วนข้อมูลด้านประกันสังคม ให้ติ๊กขึ้นสิทธิ์ แล้วกรอกเลขที่บัญชีนายจ้าง กับลำดับสาขาด้วยนะคะ ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ให้ใส่เลขศูนย์หกตัวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลย ถัดมาอยากให้มาตั้งค่าการปรับเพิ่มปรับลดตรงนี้ก่อนค่ะ ว่าในธุรกิจของเราจะมีค่าอะไรให้พนักงานเพิ่มเติมอีกบ้าง ซึ่งเราสามารถกดใช้รายการต่างๆ เหล่านี้ได้จากการเปลี่ยนสถานะตรงนี้นะคะ หรือจะเพิ่มเองก็กดสร้างใหม่ จากนั้นก็ระบุรายการที่ต้องการได้เลยค่ะ สมมุติเราเปิดใช้งานเป็นค่าตำแหน่งตรงนี้ หรือจะมีเป็นค่าอาหาร ก็เปิดใช้งานและก็บันทึกได้เลยนะคะ ถัดมาเป็นการเพิ่มรายชื่อพนักงานค่ะ ให้เรากดสร้างใหม่มุมขวาบนได้เลยนะคะ แล้วก็มากรอกข้อมูลพนักงาน ตั้งแต่รหัส ชื่อสกุลอะไร โดยใส่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นเลขที่บัตรประชาชนค่ะ ส่วน section ด้านขวานี้นะคะ จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับข้อมูลการจ้างงานนะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่แผนก เพื่อให้แบ่งการดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าไม่มีก็สามารถกดบวกเพื่อสร้างแผนกจากหน้านี้ได้เลยเช่นกัน เช่น แผนก Landing Page รหัสเป็น แอล พี เป็นต้นค่ะ ระบุตำแหน่งของพนักงาน และก็วันที่จ้างงานค่ะ แล้วก็มาเลือกประเภทว่าเป็นพนักงานรายเดือนหรือรายวันค่ะ จากนั้นก็ใส่เงินเดือนเลย ตรงส่วนหักหน้าที่จ่ายตรงนี้นะคะ ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติ เพียงแค่ติ๊กให้คำนวณตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็ให้มากรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนค่ะ ส่วนนี้จะช่วยให้เราไปทำภาษีภงดหนึ่งและภงดหนึ่งกได้สะดวกขึ้นนะคะ กรอกเฉพาะที่เป็นดอกจันได้เลยค่ะ และ section สุดท้ายนะคะก็คือ ข้อมูลการชำระเงินค่ะ ถ้าเราเลือกบัญชีเงินฝากเป็นธนาคารใด ก็ควรจะให้พนักงานใช้ธนาคารนั้นด้วยนะคะ เพราะเป็นเงื่อนไขเวลาดาวน์โหลดไฟล์ออกไปจะใช้งานได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มากรอกช่องทางการรับเงินของพนักงานค่ะ ว่าเป็นธนาคารไหน และเลขที่บัญชีอะไร ประเภทออมทรัพย์หรือกระแสรายวัน ถ้ารู้สาขาก็ใส่สาขาได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกและปิด ก็จะได้รายชื่อพนักงานมาแล้วค่ะ แต่จริงๆ แล้วจะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือการนำเข้ารายชื่อพนักงานเข้ามาด้วยเทมเพลต Excel ทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยค่ะ ให้เราดาวน์โหลดเทมเพลตมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลของเราใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็มาเปิดไฟล์ใน Google Sheet หรือว่า Excel นะคะ จากนั้นให้มาอ่านเงื่อนไขการใช้งานกันก่อนค่ะ ที่จะบอกว่าตรงไหนจำเป็นต้องกรอก และกรอกได้สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเราก็เอารายชื่อพนักงานของเรามากรอกได้เลย แต่ครั้งนี้จะขอยกตัวอย่างตามรายชื่อตัวอย่างที่ให้มานี้นะคะ โดยสิ่งที่จำเป็นก็คือรหัสพนักงานที่เราสามารถตั้งได้เองตามแต่ละบริษัทเลยนะคะ ถัดมาคือคำนำหน้าชื่อที่จะต้องเลือกจาก drop down นี้เท่านั้น ไม่สามารถเพิ่ม ลบ หรือแก้ไขได้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของชื่อ นามสกุล ที่ต้องใส่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ ส่วนสำคัญอีกส่วนก็คือเลขบัตรประชาชนค่ะ ถัดมาตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน หากเลือกว่ากรอก จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องที่มีดอกจันไว้นะคะ แต่ถ้าเลือกว่าไม่กรอก ก็สามารถไปกรอกทีหลังได้ในเว็บเลยค่ะ ทีนี้เลื่อนมาต่อค่ะ จะเป็นในส่วนของข้อมูลการจ้าง ให้เรามาใส่วันที่ที่จ้าง ประเภทของพนักงาน เงินเดือน แล้วก็เลือกด้วยนะคะว่าขึ้นสิทธิประกันสังคมไหม และส่วนนี้ค่ะ หักณที่จ่าย หากเรามีคำนวณไว้แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้คำนวณก็ใส่ศูนย์ไปก่อนได้เลยค่ะ และอย่าลืมเลือกเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหักณที่จ่ายแบบธรรมดานั่นเองค่ะ และส่วนสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลการชำระเงินค่ะ ให้มาเลือกช่องทางการชำระเงินก่อนนะคะ ถ้าเป็น K-Cash ก็จะต้องเป็น K-Cash ทั้งหมด และบัญชีธนาคารของพนักงานทุกคนก็จะต้องเป็นธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเลือกเป็นอย่างอื่นก็สามารถเลือกคละธนาคารได้เลยนะคะ ซึ่งจะต้องกรอกธนาคาร เลขที่บัญชี และประเภทบัญชีให้ครบด้วยค่ะอ่ะ สมมุติเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งของข้อมูลการติดต่อจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ สุดท้ายพอเรากรอกข้อมูลอะไรครบถ้วนแล้ว ให้มากดที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด เป็น Excel หรือว่า ซี เอส วี ไปนะคะ ได้ไฟล์มาปุ๊บ ก็กลับไปที่หน้า Payroll ที่รายชื่อพนักงานเหมือนเดิม แล้วก็กดปุ่มนำเข้าข้อมูลเลยค่ะ แต่คราวนี้จะเป็นไฟล์ใหม่ที่เรามีการกรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พออัปโหลดมาเสร็จปุ๊บ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ระบบจะมีรายชื่อขึ้นมาให้เราตรวจสอบอีกครั้งนะคะ เราก็แค่กดตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ยืนยันการนำเข้าได้เลยค่ะ ถ้านำเข้าสำเร็จแล้ว ระบบจะขึ้นอัปโหลดสำเร็จแบบนี้นะคะ พอตรวจสอบดูก็จะมีรายชื่อพนักงานขึ้นมาให้แบบนี้แล้วค่ะ เมื่อได้รายชื่อพนักงานมาครบแล้วนะคะ ขยับมาที่แถบด้านซ้ายมือมาตั้งค่าแผนกกันค่ะ หน้านี้จะรวมแผนกทั้งหมดที่มี ซึ่งเรานะคะสามารถเพิ่ม หรือว่าแก้ไขหรือว่าลบแผนกที่เราสร้างไว้ได้จากเมนูนี้เลยค่ะ พอเราตั้งค่าทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ต่อมาก็มาสร้างรายการเงินเดือนกันค่ะ ให้ไปที่เมนูจ่ายเงินเดือน slash ค่าจ้างแถบซ้ายมือตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดสร้างใหม่ที่มุมขวาบน และเลือกว่าเราจะจ่ายพนักงานแบบรายวันหรือรายเดือน จ่ายด้วยเงินสดหรือว่าเงินโอน พอเลือกได้แล้วก็กดสร้างรายการเงินเดือนเลยค่ะ ระบบก็จะดึงรายชื่อพนักงานทุกคนที่เป็นพนักงานรายเดือน จ่ายด้วยเงินโอนมาให้ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็มาเลือกช่วงวันที่ที่ต้องการทำรายการ ว่าจ่ายเงินเดือนช่วงไหน และวันที่จ่ายเป็นวันที่เท่าไหร่ค่ะ กรณีเราต้องการปรับเพิ่มหรือปรับลดเงินเดือนของพนักงาน ให้มากดที่จุด สาม จุดหลังรายชื่อนี้นะคะ และเลือกแก้ไขรายการปรับเพิ่มลดตรงนี้ค่ะ ระบบจะ pop up หน้าต่างนี้ขึ้นมาให้กรอก เราก็แค่กรอกตัวเลขที่เป็นยอดเงินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นรายการเพิ่มหรือว่ารายการลดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็กดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนที่เราจ่ายเงินเดือน ก็แค่ดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปอัปโหลดที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารได้เลย และพอจ่ายเงินเดือนแล้วก็มาเพิ่มการชำระเงินด้านล่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลการจ่ายเงินเดือนและบันทึกบัญชีนั่นเองค่ะ จากนั้นพอมาดูที่หน้ารวมตรงนี้ เราจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ประกันสังคม แล้วไปยื่นประกันสังคมออนไลน์ได้เลยนะคะ และยังสามารถดาวน์โหลดหรือว่าส่งอีเมลสลิปเงินเดือนให้พนักงานได้ทันทีเลยค่ะ พอถึงเดือนถัดไปกรณีไม่มีข้อมูลเปลี่ยนแปลง เราก็แค่มากดสร้างซ้ำหรือจะกดสร้างใหม่และเลือกวิธีเดิมก็ได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือการยื่นภาษีรายเดือนนั่นเอง เราแค่มาที่เมนูรายงานนะคะ แล้วกดแสดงผลรายงาน ก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ภงดหนึ่งเพื่อไปแปลงไฟล์ในโปรแกรม อาร์ ดี Prep และยื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายเงินเดือนได้เลยค่ะ และสำหรับการบันทึกบัญชี สามารถเข้ามาดูที่เมนูบริหารบัญชีใน FlowAccount และเข้าไปที่เมนูสมุดรายวันทั่วไปค่ะ ก็จะมีการบันทึกบัญชีไว้ สอง ครั้ง ตั้งแต่การตั้งหนี้เมื่อมีการบันทึกรายการเงินเดือน และเมื่อเรากดจ่ายเงินระบบก็จะกลับรายการให้ทันทีเลยค่ะ